ก็สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ ก็ อยู่กับผมนะครับที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ก็จะพาทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ มาดูแมคโครขุดสระเอ้ยถมสระนะครับ โอ้โอ้ เล่นท่าเสียวนะครับ ครับพี่ว่า
ล้มได้อยู่ดอกมันกัดอยู่ช่วงนี้ใกล้กัน
ได้ฝนตกคำนี่เห็นบ่แบ่ง น้ำมันสิมีว่างหันนี่เนาะ ว่างตกว่างหันโอ้ตกก็ตกแห้งอุบาท ก็เป็นงานถมสระนะครับ
มันเน็ตใส่ให้พี่มันก็ยากอยู่ดอก
ถ้าอยู่นี่ก็พอดินนี่ อันนี้ใต้นี่บ่พอ ก็เมื่อกี้นะครับตอนฝนตกก็ไปขุดสระมานะครับ20 คูณ 15ลึก2 เมตร 50นะครับ นู่นครับ ครับตรงคนเดินอยู่นู่นครับ ตรงนี้ถมนะครับ เจ้าหนึ่งขุดเจ้าหนึ่งถมนะครับ ก็ฝนตกแรงนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมง ก็เล่นเอาซะ ดูครับ นี่ ตอนค่ำ ไปใต้กบนะครับ ก็ยังมีอาการฟ้าร้องอยู่นะครับ นี่ครับ ตั้งลำใหม่นะครับ โอ้ ก็เหมากัน 4,500 นะครับ ก็ดีกว่าเดินผ่านนะครับ ก็ไปขุดสระลูกนั้นก็ 15,000 นะครับ ถ้า 2 โมงไม่เสร็จ เอ้ย ถ้าทำ2 ชั่วโมงไม่เสร็จนี่ถือว่าขาดทุนนะครับ ก็ถมเอาระดับงานล่างนะครับ จะทำเป็นที่ทำนานะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ขอหยุดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องแทนคุณรถดั้มงอแงด้วยนะครับ สวัสดีครับ